สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะในวันนี้นะคะจะมาพูดถึงสถานการณ์การเมืองที่ถือว่ากำลังร้อนแรงมากๆนะคะในเอเชียแปซิฟิกของเราในทางฝั่งของอาเซียนค่ะอย่างอินโดนีเซียในตอนนี้ค่ะที่ก็กำลังเกิดการประท้วงครั้งใหญ่ที่สุดในรอบถึงหลายปีด้วยกันซึ่งการชุมนุมในครั้งนี้นะคะที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่เพียงแค่เป็นการสะท้อนถึงความไม่พอใจของประชาชนต่อสิทธิพิเศษของสมาชิกรัฐสภาเท่านั้นค่ะแต่มันยังผูกโยงไปในเรื่องของปัญหาความเหลื่อมล้ำต่างๆการจัดการงบประมาณของรัฐและล่าสุดนะคะก็ดันมีข่าวว่าเป็นโศกนาฏกรรมการเสียชีวิตของคนส่งอาหารขึ้นมาจนกลายเป็นจุดชนวนขึ้นมานะคะเป็นจุดเดือดทำให้สังคมนะคะปะทุแรงมากขึ้นเรื่อยๆอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนด้วยค่ะโดยนะคะจะมาพูดถึงตรงนี้กันต้องเริ่มจากทางฝั่งของต้นตอความไม่พอใจดังกล่าวอันนี้ก่อนนะคะคือความไม่พอใจก็เริ่มจากการที่เขานะคะก็ดันมีการเปิดเผยว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากทางฝั่งของอินโดนีเซียเนี่ยเขาได้รับเงินค่าเช่าบ้านเนี่ยเดือนละกว่า สามพัน ดอลลาร์สหรัฐด้วยกันหรือราวนะคะห้าสิบล้านรูเปียทั้งที่ประเทศในตอนนี้กำลังเผชิญในเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจค่าใช้จ่ายก็สูงและงบประมาณในด้านของสวัสดิการประชาชนเนี่ยก็กลับถูกตัดลดทอนออกไปทำให้สิ่งนี้นะคะก็ถูกมองว่ามันเป็นอภิสิทธิชนที่ก็ขัดแย้งกับความเป็นจริงของสังคมในปัจจุบันซึ่งอินโดนีเซียในตอนนี้เนี่ยเขาก็มีประชากรมากกว่าถึงสองร้อยเจ็ดสิบล้านคนด้วยกันแต่รายได้เฉลี่ยของต่อเดือนนะคะของแรงงานที่เขาก็ทำงานอยู่ในประเทศนะคะก็มีจำนวนไม่มากยังไม่ถึงสามร้อยดอลลาร์ด้วยซ้ำไปนะคะในการใช้จ่ายอยู่ในปัจจุบันอีกด้วยซึ่งในการเปิดเผยข้อมูลในครั้งนี้นะคะก็กลายเป็นจุดชนวนความที่ไม่พอใจในสังคมโดยเฉพาะในอย่างกลุ่มนักศึกษาและก็ประชาชนชั้นกลางในเมืองที่ก็มองว่านักการเมืองเหล่านี้นะคะที่เป็นสภาผู้แทนราษฎรต่างๆมากมายเหล่านี้กำลังกินบนกองทุกข์ของประชาชนทั้งนั้นเลยดังนั้นนะคะจึงเกิดเหตุการณ์ในที่ว่าก็คือเป็นชุมนุมขึ้นมานะคะที่ก็ถูกขับเคลื่อนโดยกลุ่มนักศึกษาเช่นเคยที่เป็นหลักและพวกเขานะคะก็ออกมาเรียกร้องการยกเลิกสิทธิพิเศษและความโปร่งใสในการใช้งบประมาณอีกด้วยถึงแม้จะมีการตักเตือนไปบ้างนะคะในเรื่องของการปราบปรามอย่างรุนแรงนะคะจากทางฝั่งของรัฐบาลที่ก็ปราบปรามชุมนุมดังกล่าวนะคะให้สงบไปแต่กลุ่มนักศึกษาดังกล่าวเนี่ยยังคงเดินหน้าทั่วนะคะในเรื่องของการชุมนุมทั่วประเทศของเขาเลยว่าจะเป็นทางฝั่งของจาการ์ตา ซูราบายายอกยาการ์ตา แล้วก็มักกะซานะคะในพื้นที่แถวนี้นะคะก็จะมีการชุมนุมจากนักศึกษาหลายที่ที่เขานะคะก็มาประท้วงเพื่อสิทธิของตนเองซึ่งในการชุมนุมนะคะก็จะมีทั้งการเดินขบวนการชูป้ายการใช้สัญลักษณ์ทางการเมืองเช่นในเรื่องของการชูการ์ตูนอย่างวันพีซที่ก็ถูกตีตาความว่ามันเป็นการต่อต้านราชาโจรสลัดชนชั้นนำอีกด้วย ซึ่งในการออกมาแสดงในครั้งนี้นะคะอย่างไม่เกรงกลัวเนี่ยก็แสดงถึงความที่เขาเนี่ยไม่ไว้ใจต่อรัฐบาลตรงๆและสะท้อนว่าประชาชนเนี่ยในตอนนี้พร้อมที่จะเสี่ยงนะคะในการจะมาชุมนุมในครั้งนี้แม้จะต้องเผชิญในเรื่องของการปราบปรามที่อาจจะรุนแรงขึ้นก็ตามค่ะลักษณะนี้ก็จะมีความคล้ายคลึงกับในประเทศไทยนะคะที่ก็เคยเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเช่นกัน และล่าสุดนะคะที่ก็เป็นจุดชนวนระเบิดของสังคมอีกครั้งนะคะเป็นจุดเดือดที่ถือว่าสำคัญก็ที่สุดเหมือนกันสำหรับโศกนาฏกรรมของคนส่งอาหารนั่นเองค่ะเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะก็เป็นเหตุการณ์ที่ก็สะเทือนใจเหมือนกันสำหรับคนส่งอาหารอย่างอัฟฟานคูนีนาวานนะคะเป็นคนส่งอาหารวัย ยี่สิบเอ็ด ปีถูกรถหุ้มเกราะของรถตำรวจนะคะชนทับแล้วก็เสียชีวิตระหว่างการสลายการชุมนุมในครั้งนั้นซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็ได้ทำการเผยแพร่ไปทั่วของโลกออนไลน์เลยจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความอยุติธรรมและความรุนแรงจากทางฝั่งของรัฐบาลเลยทีเดียวซึ่งครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะรวมถึงเพื่อนร่วมอาชีพ Delivery Driver เหล่านี้ก็ต่างออกมาแสดงความโกรธแค้นก็โดยมีการใช้วาทกรรมต่างๆมากมายว่าชีวิตของคนจนเนี่ยไม่มีค่าในสายตาของชนชั้นนำอีกด้วย และจากเหตุการณ์ดังกล่าวก็เป็นความไม่พอใจต่ออภิสิทธิ์ของสสนะคะที่ก็ขยายไปถึงการวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆระบบทางการเมืองตำรวจโดยตรงอีกด้วยค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆนะคะสำหรับฝั่งของอินโดนีเซียเพราะเรื่องนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ก็มันก็ไม่ควรจะเอารัดเอาเปรียบกันและด้วยความที่ว่ามันก็ค่อนข้างเหลื่อมล้ำอยู่แล้วนะคะในเรื่องของชนชั้นนำกับชนชั้นกลางหรือในเรื่องของชนชั้นต่ำอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะที่มันก็แบ่งชนชั้นกันไปนะคะถึงมันจะไม่ได้มีกฎเกณฑ์ว่ามันมีแบ่งขึ้นมาแต่มันก็จะแบ่งขึ้นมาเองนะคะตามลักษณะของการคนมีเงินนั่นเองค่ะแน่นอนนะคะว่าเขาโดนในเรื่องของลักษณะแบบนี้ขึ้นมานะคะจากทางฝั่งของรัฐบาลเนี่ยก็ต้องมีการตอบโต้กันบ้างซึ่งท่ามกลางซึ่งท่ามกลางแรงกดดันในครั้งนี้นะคะประธานาธิบดีอย่างบาโบโวซูบิอันโตนะคะซึ่งก็ต้องออกมาประกาศเลยนะคะว่าเป็นการยกเลิกค่าเช่าบ้านรายเดือนของสมาชิกรัฐสภาแล้วก็จำกัดการเดินทางไปต่างประเทศของพวกเขาด้วยและเขาเองนะคะในตอนนี้ก็ยังให้คำมั่นนะคะสัญญาว่าเขาเนี่ยจะสอบสวนกรณีตำรวจที่ใช้ความรุนแรงจริงๆจะได้ไม่เกิดเหตุผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตขึ้นมาแต่อย่างไรก็ตามนะคะเขาก็เตือนกับผู้ประท้วงนะคะที่มาชุมนุมในครั้งนี้ด้วยว่าถ้าหากมีการใช้ความรุนแรงขึ้นมามีการเผาทำลายหรือโจรกรรมขึ้นมาเนี่ยก็จะมีมาตรการเด็ดขาดจากตำรวจและก็กองทัพเช่นกันด้วยที่ไม่ว่าเขานะคะจะแบบว่าป้องกันเตือนๆกันไปบ้างแต่แน่นอนว่าก็คือมันก็ต้องอยู่ในขอบเขตของการแบบประท้วงนะคะหรือในเรื่องของต่างๆที่มันก็มีกฎนะคะในการจะทำนู่นนี่นั่นก็ต้องอยู่ในขอบเขตไปซึ่งท่าทีดังกล่าวนะคะที่ก็แสดงออกมาเนี่ยก็ถูกมองว่าเป็นไม้แข็งแล้วก็ไม้น่วมในเวลาเดียวกันที่ก็พยายามจะปลอบใจและก็ข่มขู่ไปพร้อมกันนะคะว่าก็อย่าทำล่วงเกินในตรงนี้ดังกล่าวไปด้วย ทำให้ก็ส่งผลกระทบนะคะต่อทางเศรษฐกิจของอินโดนีเซียโดยตรงเลย ซึ่งความไม่สงบเหล่านี้เนี่ยก็ส่งผลทันทีต่อตลาดหุ้นเลยนะคะ ซึ่งดัชนีของอินโดนีเซียเนี่ยก็ดิ่งลงกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันในวันแรกของการประท้วง และค่าเงินรูเปียนะคะก็ผันผวนขึ้นมาอีก แต่ภายหลังนะคะก็เริ่มฟื้นตัวมาเล็กน้อยหลังจากมีข่าวจากรัฐบาลนะคะ ว่าเขาเนี่ยจะยอมถอยในเรื่องของสวัสดิการของสสเหล่านี้ทำให้นักลงทุนต่างชาตินะคะก็จับตามองอย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะว่าในพื้นที่อย่างประเทศอินโดนีเซียเนี่ยถือเป็นหนึ่งในเศรษฐกิจใหญ่สุดนะคะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งการสั่นคลอนของทางการเมืองเนี่ยจึงอาจจะส่งผลต่อทางภูมิภาคเลยที่ก็ถ้าสมมุติว่าเขาเนี่ยมันมีในเรื่องของการประท้วงมีในเรื่องของปัญหาในทางการเมืองเยอะเนี่ยนักลงทุนต่างชาตินะคะก็อาจจะไม่มาลงตรงนี้อาจจะไปที่อื่นแทนอะไรอย่างนี้ค่ะก็ทำให้บรรยากาศปัจจุบันนี้นะคะที่ก็เข้าสู่ในปัจจุบันเนี่ยก็ถึงแม้ว่ารัฐบาลจะพยายามคลี่คลายสถานการณ์ดังกล่าวแต่ว่ากลุ่มนักศึกษาหลายพื้นที่นะคะก็ยังคงรวมตัวกันนะคะอย่างต่อเนื่องในการประท้วงต่อไปซึ่งบางกลุ่มเองนะคะอย่างเช่นกลุ่มสตรีเพื่อความเป็นธรรมเหล่านี้ก็จะเลื่อนการชุมนุมนะคะเพื่อหลีกเลี่ยงความรุนแรงแต่ก็ยืนยันว่าเขาเนี่ยจะกลับมาชุมนุมอีกครั้งหากเกิดข้อเรียกร้องที่ก็ไม่ได้รับการตอบสนองไปซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันนี้ก็ยังคงไม่แน่นอนนะคะว่าระหว่างความพยายามของรัฐที่ก็จะกดดันให้สลายชุมนุมกับแรงกดดันจากสังคมที่ก็ไม่ยอมถอยอีกด้วยมันมีหลายสาเหตุนะคะที่ก็จำเป็นต้องให้คิดกันต่อนะคะว่าเออเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะสลายไหมหรือว่ามันจะจบไปดังกล่าวไปค่ะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าให้วิเคราะห์ในมุมมองของทางฝั่งของแอดมินนะคะก็จะมองได้ว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยไม่เพียงแค่เป็นในเรื่องของเงินค่าเช่าบ้านเท่านั้นแต่มันเป็นสัญลักษณ์ของความเหลื่อมล้ำจริงๆและอภิสิทธิ์ของชนอีกด้วยซึ่งเหตุการณ์การเสียชีวิตของคนส่งอาหารนะคะก็ทำให้การเคลื่อนไหวดังกล่าวเนี่ยก็มีพลังทางอารมณ์สูงขึ้นก็เหมือนเป็นจุดที่ไม่หวนกลับนะคะที่ก็ผลักดันให้ม็อบนะคะก็ลุกลามมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งอินโดนีเซียนะคะเขาก็เป็นประเทศประชาธิปไตยขนาดใหญ่อย่างหนึ่งแต่เขาเองนะคะก็ยังคงมีร่องรอยของระบอบกึ่งทหารแล้วก็การควบคุมที่ก็เข้มงวดอยู่พอมากสมควรซึ่งการประท้วงในครั้งนี้ก็จะเป็นการทดสอบว่ารัฐบาลเนี่ยพร้อมจะรับฟังเสียงของประชาชนจริงๆไหมซึ่งถ้ามองในระยะสั้นในตอนนี้นะคะคือรัฐบาลเนี่ยอาจจะพยายามใช้การประนีประนอมนะคะในการร่วมกับมาตรการความมั่นคงแต่ถ้ามองในระยะยาวนะคะถ้าหากเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยไม่เกิดขึ้นในแบบปฏิรูปในเชิงของโครงสร้างความไม่พอใจเหล่านี้นะคะก็อาจจะกลับมาอีกครั้งได้แล้วก็อาจจะยิ่งใหญ่รุนแรงมากกว่าเดิมอีกด้วยค่ะสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ